สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรามานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถประกอบนอก full option เลยนะคะ Benz S280 นะคะ คันนี้เป็นปี 2000 ค่ะ มีซันรูฟด้วยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ไมล์แท้ 80,000 กิโลค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า มี memory 3 จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า central lock ลายไม้นะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction keyless go นะคะ สตาร์ทหัวเกียร์ด้วยนะคะ ไฮโซน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ รถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็ด้านหลังก็มีเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ไฮโซน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งประตูดูดอีกต่างหากค่ะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังก็มีเบาะปรับไฟฟ้านะคะ รถสวยมาก ๆ เลย ด้านหลังมีแอร์นะคะ ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ ไฮโซน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ Full option มาก ๆ เลยนะคะ 459,000 บาทเท่านั้นราคาเบา ๆ กับราคารถคันนี้นะคะ มีแอร์ด้านข้างด้วยค่ะ ม่านไฟฟ้าหลังก็มีนะคะ ออปชั่นเยอะไปกว่ารถคันนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ดาวน์ 100,000 บาทนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังต่างหากค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะใช้เงินดาวน์ประมาณ 50,000 ก็ได้นะ อยู่ที่ประวัติคนซื้อเลยนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ S280 เครื่องยนต์ 2008 นะคะ ปี 2000 นะคะ Full Option ประกอบนอกเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายไมล์น้อย 80,000 แท้ๆนะคะ ประตูดูดอีกต่างหากเลยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะรถ Benz S280 ปี 2000 ประกอบนอกนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ